โอเคนะน้ำยางก็ดีแล้วปีนี้
น้ำยางไหลดี
เจ้า
ครับ
น้ำยางก็ไหลดีอยู่แล้วใส่นาแล้วน้ำมีการขี้นี่มันอ่ะ
ที่ทางแรกอะ
เออไอ้สารว่าขึ้นเป็นยุ่มเป็นยุ่มไอ้สารโอ้ย
เออ แล้ว แล้วแล้วเข้างามมั้
งามกะปีนี้งาม
อืม
แต่เสียดายว่าเขาเอาหญ้ามาไข่ตันปีนี้เนาะเพราะฝนมันหนัก เข้าขี้ตะแลนักขนาดปีเนี้ย
อืม
เหมาะเข้าเหมาะกะ
แล้วก็เปลี่ยนจากแต่ก่อนที่ว่าแบบอันใจปุ๋ย
เออแต่ก่อนมันเออบ่ได้ใจปุ๋ยใจเคมีมันจะเป็นแค่นี้มันจะมาลมเลยอ่ะ
อืม
ปีนี้ล้านขนาดอ่ะ
แล้วที่สวนยางนะปีแต่ก่อนนี่อันบ่ได้ใจแบบป้าทันเดอร์เลยมันเป็นได้หรอ
แต่ก่อนมันจะอันเนี้ยมันบ่ค่อยมีไส้เดือนเดี๋ยวมีนักนะ รู้สึกว่าดินจะร่วนอ่ะปีเนี้ย
ดินดีเนาะ
ดินดีอ่ะ
แล้วอันยางนี่เนาะยางน้ำยาง
น้ำยางข้น
น้ำยางข้นเหลือเหลือ
น้ำยางจะข้น
เหลือแตะกอนเนาะ
เดี๋ยวแต่ก่อนน้ำยางจะข้นอยู่
อันนี้ปีใส่ไปแล้วกี่เตือนเลยนะ
ใส่รอบเดียวอยู่รอฝนรอจะนี่จะใส่รอบ
เขา แล้วผลผลิตมันน่าพึงใจก็
เพิ่งใจอยู่
พึงใจ
เพราะกุเตียนี่ จะ3 เมตรจะแค่นี้ปีนี้3 เมตรจะแค่นี้3 ฟุตนะ
อืม อืมอืม
มันจะขยับหน่อย
ขยับนี่หมายถึง
น้ำยางมันจะเพิ่มหนัก
อ๋อ น้ำยางเพิ่มมากกว่าเก่าเลยเนาะ
มันมียุ่งให้เอานั่นเปิด3 เมตรได้จะหนักแล้วเหรอจะต้องลุมบนนะ
ร้อยเท่าน่ะ
อืมอืม
บ่3 เมตรได้ค่อนถ้วยแล้วน่ะ
ต้องรุ่มแล้วแหละ
เออพวกของเป้งเป้ง4 เมตรแต่น่ะไปจัดหนักแล้วน่ะปกติ 4 เมตรจะแค่นี้นะ
อืม อืมอืม
ทีนี้เดี๋ยวขยับอีกแล้วมันจะขยับขึ้น
ห้านี่อ่ะผมนี่อ่ะ
มันจะผลเนี่ยกะสั้นกำอยู่อ่ะสั้นมันได้พอตรงหลายวันแล้ว ผลอ่ะ
น้ำเนาะ
เป็นน้ำเลี้ยงมันน้ำเลี้ยงบนเลี้ยงบนอ่ะ
เป็นน้ำเลี้ยง อ่า
อืม
แต่น้ำยางนี่มันจะข้นคล้ายๆแป้งมันนักอ่ะถ้าเขาใส่นะ
ส่วนเดียวกันแต่แบ่งกึ่งกันนี่เนาะ
มันมาใส่มันขี้ข้าน
มันขี้ข้านมันใส่ปุ๋ยขนาดน่ะ
เออเพราะว่าไอ้มันก็เตรียมไว้คือมันมายอมใส่
เออ แล้วก็ผลผลิตก็บ่ดีเนาะ
บดีน้ำยาน้ำมันจะใส่น้ำเลี้ยงมันจะนัก มันมีแป้ง
อืม มัน
อืม
น้ำยางมันบ่ข้นเนาะ
เออที่เขาใส่น้ำยางมันจะข้นจะมีแป้ง
ครับ ครับครับ
พอเตอะมันจะเหมือนกัน
อืม
พอแป้งรูแป้งบนหนังชั้นจะอยู่หลุมสุดเลยอ่ะมันจะใส่นะ มันจะเหมือนกัน
แบ่งกันล็อกหรอก
ลองไปล็อกไผ่ล็อกมันสี่ครอบครัวมันจะล็อกไผ่ล็อกมันดูแลไผ่ของมันอ่ะ ไผ่ขยันไผ่กระใส่
ทั้งหมดมีกี่ไร่ครับ
210 กว่าอะไรน้องทอม
200ปลายเนาะปลายจะได้หมูน่ะ
ไม่เที่ยงอ่ะ
200กว่าไร่
ยางมีกี่ต้นครับเนี่ย
โอ้
ไห
กี่พัน
ลนึงมี80อ่ะ80ต้น
80
ไหล80
ร้อยร้อยกับแปด สิบกับ800ร้อยกับ8,000เนาะ200ไร่ก็อยู่ที่16,000 17,000เนาะ
ประมาณนั้น
อื
ประมาณหมื่นกว่าต้น
ม